อ่าครับพร้อมหรือยังครับ ครับพร้อมแล้วนะครับลงเบ็ดได้ ครึ่งหลังนะครับเริ่มแล้วนะจ๊ะ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาครับบ่ายโมงนะครับ
ถ้าจะให้ดีไอ้หลอดไปดีกว่า
<laughs> ตีข้ามกันนะครับ เริ่มแล้วครับ ไก่แอคคูเรตครับ ไม่เห็นหน้าครับโคกไปแล้วครับ
ไม่ไหวแล้วครับพี่ร้อนครับ
ร้อนครับอากาศร้อนมาก เยอะแล้วครับ ปลาก็ตกครับ กาแฟก็เดิมนะครับคงจะง่วงครับ <laughs> ผู้เยอะนะครับพี่รัฐครับพี่รัฐ ดูปลาพี่รัฐละกันครับเข้ามาแล้วจะใหญ่หรือไม่ ได้ไซส์หรือเปล่า พอดีใช่ไหม รอบเช้าขึ้นสามศูนย์ศูนย์มาหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ครึ่งหลังแล้วครับ
มาเอาสักอย่างเบลนเป๊ะ
<laughs> มีใครตักไหมครับอ้าวมีสวิงแล้วครับมีสวิงแป๊บหนึ่งโอ้ใช้ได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 ้ตัวนี้ โอ้จะบางไปนิดนึงครับผอมไปหน่อย เพิ่งเริ่มครึ่งหลังนะครับตอนนี้ ก็ทนร้อนกันได้นะครับ พี่ลงครับพี่ลงเอาไปแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้โหถ่ายซะเต็มจอเลย
เจ้าแม่ลอตเตอรี่ครับ <laughs> เจ้าแม่ลอตเตอรี่อันนี้เจ้าพ่อครับ <laughs> เจ้าเจ้าพ่อเจ้าพ่อลอตเตอรี่เจ้าแม่ลอตเตอรี่ อ้าวนี่ผ่านได้ไงครับสวัสดีครับพี่บัตรครับอ่าอ่าเห็นหน้าชัดๆหน่อยครับ นี่เห็นกันแล้วนะครับไอ้บัตรครับมาทุกแมตช์นะครับขอบคุณนะครับไอ้บัตรครับ นี่เหมือนกันครับ อ้าวนี่ลุงหมานมาทางนี้เลยนะครับเปลี่ยนนะครับ
มานี่มานี่มาใส่หูกัน จับเลยแหละ
<laughs> เออมองไม่เห็น
โอ้ตายละนั้น
เราไปแล้วมัดยังไม่ได้ลุงหมาน เอาแล้วครับไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ <laughs> อันนี้ของ ออสไฟครับ นี่พี่ชาติติดฟ้าป่ะครับ เข้ามาแล้วครับนี่ของพี่ชาติครับ
ลูกแมว
สงสัยจะเล็กโอ้สองกว่า
ตึงลุงลังกันได้
โอ้ตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น ต้องตัวนี้ครับตัวนี้ของใครครับพันกันครับเห็นแล้วครับ มาของโอเล่ โอเคครับโอ้ใช้ได้เลยไป เอาลอดลอดสีเหลืองนี่นิดเดียวครับเอาสีเหลืองนี้ออก นี่ เล่ไปได้เลย ครับโอ้เกือบโดน <laughs> อ้าว นี่ตัวครับครับ อันนี้ของพี่หลานครับ เยี่ยมครับเยี่ยมพี่หลานบอกว่าเยี่ยมครับแต่ไม่ทราบว่าจะได้ไซส์หรือเปล่านะครับ พี่นะอ้าวหลุดไปซะแล้วครับมาพอดีหลุดไปเลย ปลามาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้โจแจ็คสเปโร่ครับ
นะครับ
อันนี้เอาเลยครับไปแล้วเอาเลยครับอันนี้ตีมุมเงยครับพี่โจ ไปแล้วครับดอกนี้ โน่นเลยครับ กลางฝูง มาถึงไอ้หมูครับ จะมาท้ายบอแล้วนะครับอ๋อนี่ของหอยอูดครับโทษทีครับไม่ใช่หมูครับแหม ทุกทีอยู่หัวบอนะครับตอนนี้ย้ายมา สอยฝูงนี้นะครับ อาจารย์อ่านเอากำลังปั๊มครับ อาจารย์อ่านกำลังปั๊มอยู่นะครับ โอ้โห ปลาใหญ่จดที่ห้ากิโลนะครับ ยังไม่ครบนะครับ โอ้นี่ปลาไซส์ปลาไซส์ครับอาจารย์อันอาจารย์อัน มีไหมมีไหม อ่าไม่มีมาเร็วเร็วเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ มาจับให้ก็ได้มาเข้ามาปะไว้ ปะก่อน อ้าวครับ อาจารย์อ่านครับ ครับไปได้ครับไปบางหน่อยครับแต่บางครับ กำลังเยอะครับ หนึ่งเชียงดาวครับจะใส่จะไปหรือยังครับโอ้โหขอถ่าย วิดีโอนะครับไปแล้วครับ หกร้อยนะครับโอ้โหอุตส่าห์โชว์อย่างดี <laughs> ตกกลางบ่อฟูเลยครับ นะครับล่าเอ็มล่าเอ็ม รอนะครับยืนรอ
กินอะไรกินอะไรปะโชว์หน่อยอ่ะ
นี่ดีกว่าเอาของพี่วินดีกว่ากินแล้ว <laughs> อ่ะ ดูปลาพี่วินครับ ใช่หรือเปล่าโอ้ ไม่ ไม่ใหญ่ครับเล็กครับ ครับผม อยู่สองห้า ของใหม่ครับ อันนี้เล่นกันเป็นถังขยะเลยนะครับ กะจะเอามาถมด้วยนะของพี่ตู่ เอาเลยครับ
หรือว่าถ้ามันใจบ่หมดก็คือจะเทลงเลยไง
โอ้โห ถ้าอย่างนี้ทุกคนน้ำผมเน่าแน่ๆเลย หมายเดิมที่เดิมครับทีมงานชอสีประเสริฐนะครับท้ายบ่อนะครับ เอาแล้วครับเยอะแล้วจ้ะ เรามารอดูตัวนี้นะครับว่าจะได้ไซส์สวยหรือเปล่านะครับ หวานโกมังแล้วครับ พันแล้วครับ นี่ จะบางไปนิดนึง ครับผม หมดคลิปที่สองครับ